ในข่าวเด่นที่ข่าวข้นคนข่าวคัดเลือกมาให้สำหรับปีที่ผ่านมาก็คือมหาบิ๊กดีลระหว่าง True กับ ดี แท็ก ควบรวมกันเนี่ยนะครับอันนี้ควบรวมแน่ๆนะไม่ใช่แค่พันธมิตรในทางการเมืองนะควบรวมในทางธุรกิจแน่ๆเนี่ยนะครับตกลงแล้วในมุมของผู้บริโภคเนี่ยเรื่องนี้ได้หรือเสียช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ผมใช้ชีวิตหนักทุกวัน ช่วงกลางวันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นฟังดีๆนะครับ การลีก ร้อนในเจ็บคอ ผมใช้ยา งูอึ้งโกยตักเพียง แก้ร้อนในเจ็บคอ ด้วยยางูอึ้งโกยตักเพียง ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
ก็อยากเป็นเศรษฐีฉันก็เปลี่ยนทุกวิธี จนมาเจอปุ๋ยทิพย์ใช้ปุ๋ยทิพย์ปุ๋ยทิพย์ปุ๋ยทิพย์บอกเลยว่าของ
ผลผลิตดีชีวิตดีแค่เปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยทิพย์ เทสโต้ฉีกโฉม